มากินร้านตรงนี้ล่ะค่ะ ร้านตรงนี้นะคะ โอ้โหกิ นี่กิ 5,000นี่กิ นะ
うん。
เออ 5,000
この前俺コンビニで買えたのに。
แล้วไป ที่ไหนล่ะ ที่ไหนล่ะคอมมินีผ่านมายัง
わかんない。
แถวนี้ก็มีเยอะแยะเลยกิ คนเยอะเลย เออ
どれも一緒。多分ね。
โอ้ยนะไม่เอาอุดอะไรมาแผ่นใหญ่ใหญ่
全然、全部、
โอ้เธอนะกี่นะ
多分全部、だって値段どこも全部一緒。
ไม่เอาแล้วนะกินนะเอาแบบเป็นอย่างๆไปดีกว่านะ เออไม่เอาละ
でしょ。
โอ้โห กินคนละอย่างไป เราเรียนรู้อีกกี่เออตรงนี้ก็น่ากินนะนี่กี่ ดูดิ เรียนรู้นะกี่นะ เออ
うん。
มาเรียนรู้
値段一緒だもん、どこも。
เออ
うん。
เสร็จแล้วเออ แต่ว่ามันจะเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยนะ
うん。
อืมโอ้โหมันโกหกนะกินนะอย่างนี้นะ นี่ขายอะไรอ่ะ คือหรือ อืม คนนี้เยอะจังเลย คนเยอะ คนเยอะจังเลย คนเยอะมากเลย
うん。お土産こっちだ。
ฮะ
お土産。
โอ้ยอย่างเงี้ย
うん。
ไหนลองดู เธอต้องไปหาที่เธอทิ้งไอ้นั่นก่อนเลย
えっと、
เออ
後ろでどっか後ろ。
อุชิโร่ โอ้โหไปงั้นก็กลับไปเดี๋ยวค่อยกลับไป เดินมันมาถึงนี่แล้วแล้วมีที่ไหนอีก โอ้โห นี่รถมาแล้ว ดูดิ
うわ、もう
น่ากลัวจังเลยกี่ฮะ
じゃ高いよ。
เออก็ใช่สิคือรันโดดนะมึง โอ้โห ชื่องกคือยินนะ
うん。
เออ
俺の2500円だ。
นี่ซื้อถุงใส่ดีๆดิกี่
え
ซื้อถุงให้เธอใส่ ถุงละเท่าไหร่3แพ็ค ถุงละเท่าไหร่3แพ็คที่
うん。
เอาสีอะไรดีอะ เอาสีอะไรดีกี่ ไอ้นู่น5แพ็คไม่เอาอะนะ เอา3แพ็คเนี่ยนะ อี
うん。
เอาสีอะไร
え、でもなんか、
มันสีมัน
いやー、いいんじゃない？
หนูจะไม่เอานะ
うん。
สีมันเหมือนแบบโอ้โห มันแบบบืดฟาดจังเลยอะ อะไรอะ มันว่าอะไรกี่ซื้อกินดูดิกี่เนี่ย ฮะ เขาด่าใครอะ
あー、じゃないですよ。
อ๋อ
いや、お菓子お菓子。
อ๋อ โอ้ยไม่เอาหวานหวานได้กี่นะ เขาด่าหรือเปล่า
あ、
ไม่ได้ด่าเหรอ ไหน
うん。
เออ